วันนี้ผมมีเรื่องน่าเศร้ามาเล่าให้ฟัง ทุกคนเห็นท่อนไม้ที่อยู่ข้างหลังผมนี้ไหม จากคลิปที่แล้วที่เราทดลองเผาไม้ใหญ่ หน้า15กับหน้า18นะครับก็ระวัดสองข้างนะ แล้วมันไม่สุก คลิปที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการ เผาซ้ำเป็นครั้งที่2นะครับ โดยการยัดไม้ฟืนเข้าไปแล้วก็ทำการจุด เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับคลิปก่อนๆที่เราได้เผากันนะ แต่ปรากฏว่า ผม ตัดต่อคลิปอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วผมไปเผลอ ลบ คลิปที่ผมตัดต่อนั้นนะทิ้ง พร้อมกับข้อมูลเก่าๆที่ก่อนที่ตัดต่อ ตั้งแต่เริ่มถ่ายนะครับ จนมาถึงคลิปณปัจจุบันเนี้ย ผมลบทิ้งหมดเลย ผมเผลอไปลบยังไงก็ไม่รู้แล้วพยายามกู้คืนยังไงก็กู้ไม่ได้ ทุกท่านไม่ได้เห็นขั้นตอนนั้นแล้ว แต่โชคยังดีที่ ก่อนที่ผมจะเอาฟืนท่อนนี้ออกนะครับ ผมได้ถ่าย ช็อตนั้นไว้อยู่นะครับ ความยาวก็น่าจะประมาณสัก 5-6 นาทีนะครับ มันเป็นคลิปที่ผมเปิดถังขึ้นมาแล้วมันไม่สุกแล้วผมอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คลิปความยาวประมาณ5 นาทีนะครับตั้งแต่นี้ไปนะครับ อยากให้ทุกท่านลองไปดูกันครับ เราไป ดูใกล้ๆครับ เรามารุ้นพร้อมกันครับ1 2 3ลั่นเปาะแปะเปาะแปะเลย ก็ยังไม่สุก ไม่สุกครับไม่สุก ผลออกมาแล้วครับไม้ใหญ่ เผาด้วยเตานี้ ไม่สุกนะครับ อย่าหาทำ เหนื่อยเปล่าๆผมเหนื่อยกับการเผาเตานี้มา2 ครั้งมันไม่สุกนะครับ แต่ไม้ขนาดเล็กนะไม้ขนาดเล็กมันสุกหมดเลย นั่นหมายความว่าถ้าเราจะเผา ให้มันได้ประสิทธิภาพจริงๆก็ ควรจะเป็นไม้ลักษณะประมาณขนาดประมาณนี้นะครับ เนี่ยขนาดเล็กๆอย่างเงี้ยได้สุกนะครับ ขนาดเล็กๆเนี่ยถึงแม้จะอยู่ข้างล่างก็สุกนะครับเนี่ยสุกดีมากเลย อันนี้เป็นสีเงินเลยอันนี้เขาเรียกไวท์ซาโคเลย นี่ก็สุก เป็นไวท์ชาโคเลยสีออกสีเงินเลย แต่ท่อนใหญ่ไม่สุกนะครับ ผมยืนยันว่า เผาท่อนใหญ่ไม่สุกนะครับ ผมก็แค่อยากลองนะครับ เพราะว่ามีคนถามผมเยอะเหมือนกัน คนแถวบ้านนี่แหละ ถามว่ามันเตามันเล็กมันจะเผาไม้ใหญ่ได้ไหม ผมก็ตอบว่าผมไม่รู้ พอดีมีน้าคนหนึ่งเอาไม้มาให้ท่อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมก็เลยมาลองเผาดู ปรากฏว่าไม่สุกนะครับมันก็สุกเท่านี้เท่าที่เห็น นิดหน่อยแค่นี้ครับ แต่ข้างล่างนี่ไม่สุกแล้วไอ้นี่ตรงจุดที่ผมชี้นี่ก็คือ ยังเป็นเนื้อไม้แดงๆอยู่เลย เดี๋ยวผมต้องหาทางเขาออกแล้วล่ะไม่เผาแล้ว ผมเสียเวลา เผา2 วันเนี้ยผมเสียเวลาแทนที่ผมจะได้ถ่านทั้งหมด17กระสอบ ไม่ใช่กระสอบ17ถุง ถุงขนาดละ3 กิโล ถ้าผมเผาครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะได้ประมาณ8 ถึง 9 ถุงนะครับ แต่พอมาเป็นไม้ใหญ่เงี้ยมันไม่สุก นั่นเพราะเราว่าผมเสีย เวลานะครับ กับถ่านไป คือพูดง่ายว่าสูญเสียถ่านไป ประมาณ15ถุงถือว่า15ถุง ตกถุงละ30 บาท ความสูญเสียผมก็อยู่ที่ประมาณ3 5 15ประมาณ450 บาท เขาเรียกว่าอะไรนะ สูญเสีย นะครับ สูญเสีย ขาดรายได้ไป450 บาท เพราะมาเสียเวลากับไม้ท่อนใหญ่ ไม่คุ้ม สรุปว่าไม่สุกนะครับ สุกแต่ว่าท่อนเล็ก ถ้าจำเป็นต้องเผาไม้ใหญ่อย่างนี้จริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ผ่าทำเป็น4ส่วน นะครับแล้วก็หั่นให้มันเหลือท่อนหนึ่งสักประมาณสักคืบ2คืบเนี่ยได้อยู่ น่าจะสุก แต่ถ้าใหญ่ขนาดนี้ไม่สุก นี่คือสภาพของไม้นะครับ มันก็มีสุกเฉพาะด้านนอกๆมันอย่างเงี้ย ข้างนอกอย่างเงี้ยสุกอยู่ โอ้โหท่อนมันใหญ่เกิน ขนาด15 คูณ 18 นิ้ว แล้วยาวประมาณ80 เซนนะครับ เพราะว่าเตาผมมันยาว80 เซน ไอ้ถัง200 ลิตรนี่มันยาวทั้งหมด92 เซนถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่นี่ผมตัดไปประมาณ80 เซน ดูข้างล่างนะครับ เขาจะสุกประมาณเนี้ย สุกไม่หมด สรุปออกมาแล้วนะครับ ว่าไม่สุก สุกได้น้อยเดียว ประมาณนี้ ส่วนท่อนเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นท่อนขนาดเล็กนะครับ สุกหมดเลยนะครับ เล็กๆนี่สุกหมดเลยนะครับข้างล่างใต้ท้องนี้ไม่เหลือสุกหมดเลยนะครับ เนี่ยข้างล่างนี่สุกหมดเลย สุกทุกท่อนนะครับ ยกเว้นท่อนใหญ่ท่อนนี้ท่อนเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป